Variety Art ร่วมกับ Hybrid Art Collector ภูมิใจเสนอรายการ VarietyYo Art Show เปิดโลกแห่งศิลปะกับ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม กับเทศกาลศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยระดับนานาชาติ ที่รวบรวมเหล่าศิลปินนานาชาติและศิลปินชั้นนำของประเทศไทย โดยการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยอันตการตา ห้ามพลาดเด็ดขาดกับ Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใน Thailand Biennale เชียงราย สองพันยี่สิบสาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ วันนี้โยจะพาคุณผู้ชมมายังจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อมาพบกับศิลปินภาพพิมพ์ระดับท็อปของประเทศไทย แต่ที่เห็นแบบนี้เนี่ยเราแวะมาที่แป้นเกล็ดค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแป้นเกล็ดคาเฟ่ที่ใครมาที่แม่แตงต้องแวะมาที่สำคัญนะคะที่นี่นะคะมีอาหารอร่อยอร่อยขนมก็อร่อย แต่อย่าคิดว่าโยมาทานอย่างเดียวนะคะ อย่างที่บอกแต่แรกละค่ะว่าเรามาพบกับศิลปินชั้นนำทางด้านภาพพิมพ์ค่ะ แต่จะเป็นใครนะคะ เดี๋ยวตามโยไปภายในรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ โยมาอยู่กับอาจารย์ศรีใจแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโยครับสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์แบบว่าเห็นกันมาเป็นสิบปีเลยนะ <laughs> ได้มีโอกาสได้แวะมาถึงสตูดิโอของอาจารย์นะคะ
ครับ
ที่นี่เนี่ยชื่อว่าอะไรคะอาจารย์
นี่เป็นอ่าศรีใจอาร์ตสตูดิโอครับ
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันที่ตรงนี้เป็นสตูดิโอสำหรับทำภาพพิมพ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคุณโยเมื่อกี้บอกว่าอ่าสตูดิโอภาพพิมพ์เนี่ยไม่ค่อยมีคนทำ
ค่ะ ค่ะ อือหือค่ะ
นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงนี้ตั้งใจที่จะทำเป็น สตูดิโอภาพพิมพ์โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่ามันมีแท่นพิมพ์เนาะมันมีแท่นพิมพ์มีโต๊ะทำงานมีที่เก็บงาน
ค่ะ ค่ะ
อาอาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ทำงานศิลปะ
ค่ะ
นะครับที่ มีความคิดที่ว่าจะต้องมีสตูดิโอของตัวเอง
ค่ะ
ไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ เรียนภาพพิมพ์มา
ค่ะ
แล้วก็สตูดิโอภาพพิมพ์อาจจะไม่เหมือน painting นะฮะ
ค่ะ
คุณโยจะเห็นว่า พื้นที่ตรงนี้หมายถึงว่า
โล่ง
มันมีห้องโถงสูงนะฮะ เพราะว่าภาพพิมพ์เนี่ยจะอยู่กับกลิ่นของสี
ที่สุดเลยค่ะ
นะฮะ นะฮะเพราะงั้นผมคิดว่า จะเห็นว่าเพดานมันสูง
ค่ะ
เพดานมันสูงเนี่ยทำให้ เวลาเราพิมพ์งานหรือว่าเราล้างแท่นพิมพ์หรืออะไรพวกนี้ มันกลิ่นมันจะขึ้นไปข้างบนเลยไม่มันไม่ต้องอยู่กับเรา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ ก่อนอื่นมาถึงสตูดิโอโยขอถามไปประวัติของอาจารย์นิดนึงแล้วกันนะคะ
ครับ
อาจารย์เป็นคนที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ผมเป็นคนลำพูนฮะ
อ๋อ เป็นหนุ่มลำพูนเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับฮะฮะ
อาจารย์อยู่เกิดมาในครอบครัวของศิลปินด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่ใช่ครับจริงๆที่บ้านก็ทำทำไร่ทำนานะฮะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แต่เราชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อ่าอ่าฮะแต่แล้วสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์วาดยังไงคะ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขียนลายไทยบ้างอะไรบ้างเขียน
อ่าฮะเพราะเราคุ้นเคยป่ะอาจารย์
คือคือสมัยก่อนอย่างเงี้ยฮะคุณโยมมันถ้าถ้าเป็นรุ่นผมนะ
ค่ะ
สมัยก่อนมันมีขนมโก๋ขาย
ค่ะค่ะ
ขนมโก๋เนี่ยจะมีจะมี โปสการ์ด
ค่ะ
แถมมาด้วยนะฮะเวลาเราซื้อขนมแล้วมันจะมีโปสการ์ด
ค่ะอ่า ค่ะ
ในยุคผมเนี่ยเป็นยุคของมิตรเพชรลา
ค่ะ
นะฮะเพราะงั้น พอได้ได้โปสการ์ดมาเราก็จะมานั่งเขียน
ค่ะ
นะฮะนั่งเขียนดินสอ
ค่ะ
นะเขียนดินสอบ้างแล้วก็มาใช้สีฝุ่นแล้วก็ลบด้วยยางลบอะไรพวกนี้ฮะนี่คืออยู่ปสามปสี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เริ่มเขียนละ
อืม
นะนี่คือความชอบตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็อาจารย์ก็เริ่มต้นจากตรงนั้นใช่ไหมแล้วเริ่มที่จะอยากจะเรียนศิลปะตอนไหนคะอาจารย์
ใช่ครับ จริงๆผมว่าเป็นคนชอบศิลปะแล้วก็พอพอเรียนจบมสมัยก่อนเป็นมศมศสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็อยากอยากมาบอกว่า อยากมาเรียนเชียงใหม่แล้วว่าที่ที่ที่ไหนที่มีสอนศิลปะบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะ ผมก็ก็มาเรียนคือผมอะเรียน ตอนแรกคือเรียนที่ศิริกรก่อน
ค่ะ
นะศิริกรศิริกรเป็นโรงเรียนเอกชนที่สอนด้านศิลปะที่เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ผมก็เรียนปวชที่ศิริกร
ค่ะ
สามปี
อืม ค่ะ
แต่มันก็เป็นเหมือนกับว่าเวลาเวลาเขาสอนเนี่ยมันก็จะอยู่โรงเรียนศิริกรเนี่ยพอเข้าปีหนึ่งเป็นศิริกรพอเข้าปีสองเขาเปลี่ยนชื่อเป็นพ่อช่างเชียงใหม่
อ่า ค่ะ
นะฮะ อ่าแล้วก็พอจบ พอจบอ่าปวชนะผมก็มาต่อ
อืม
ก็มาเรียนต่อที่อ่าเทคโน
เทคโนอ่ะที่บอกเทคโนตีนดอยอ่ะที่ได้มาพบกับบรรดาพวกพี่ๆทั้งหลายใช่ไหมคะ
เทคโนตีนดอยครับเทคโนตีนดอยปปวส ใช่ครับก็มาเจอกับรุ่นเดียวกันหลายคนที่เป็นศิลปินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีพี่หน่องใช่ไหมฮะมีพี่หน่องอาจารย์เจง
ใช่ครับพี่หน่อง พี่ อาจารย์เจงเนี่ยอาจารย์เจงนี่จริงๆไม่ได้เรียนด้วยกันเพราะว่าอาจารย์เจงเขาจบปวชที่เทคโน
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมมาเข้าปวส
อ๋อค่ะ
เทคโน เพราะงั้นอาจารย์เจงจบปวชแล้วไปต่อศิลปากร
ค่ะค่ะ
แต่ก็เป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็มีอ่าหน่องเนี่ยเขาเรียนอ่าพี่หน่องเขาเรียนอ่าปวสต่อใช่ไหมฮะก็เรียนกับพี่หน่องกับพี่เกี้ยวพอพี่เกี้ยวก็เหมือนกันก็เรียน
ค่ะ อ๋อ กับพี่เกีย
อ่าปวสหนึ่งด้วยกันพอป อ่าปวสสองพี่พี่เกี้ยวไปสอบติดศิลปากรก็ไปเรียนต่อศิลปากร
ศิลปากรก็ไปเรียนศิลปาก รอ๋อค่ะ
นะฮะ ในรุ่นนั้น
ก็เลยแบบว่าพอๆกันแล้วอาจารย์เริ่มที่จะสนใจเรียนทางด้านภาพพิมพ์ตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่จริงผมเรียนเรียนที่เทคโนเนี่ยอ่ามันไม่มีสาขาภาพพิมพ์โดยตรงแต่อาจารย์ที่สอนเนี่ยอย่างอาจารย์สุรสิทธิ์สอนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะอืม
อาอาจารย์ชัยรัตน์
ค่ะ
สอนนะฮะอาจารย์ชัยรัตน์สอนภาพพิมพ์นะฮะตอนนั้นแล้ว แล้วก็มันใช้เป็นวิชาโท
ค่ะ
ภาพพิมพ์เป็นวิชาโทนะฮะเพราะงั้นถ้าใครที่เรียนจิตรกรรมเนี่ย
ค่ะ
คือส่วนใหญ่มันเป็นจิตรกรรมแล้วแล้วก็ให้ให้ไปโทโทอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปโทประติมากรรมก็ไปประติมากรรมไม่ต้องมาเรียนภาพพิมพ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมอ่ะเลือกโทภาพพิมพ์
อืม
นะฮะ ก็ไปเรียนภาพพิมพ์นะฮะก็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 ได้ได้สนใจเรื่องภาพพิมพ์
ค่ะ ค่ะก็คือมาตั้งแต่ตรงนั้นเลยใช่ไหมคะแล้วแม้กระทั่งอาจารย์สอนอาจารย์ก็สอนอย่างนั้นนั้นนี้
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่สอนภาพพิมพ์มาตลอดฮะครับผม
อ่าสอนภาพพิมพ์อ่า นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นเจ้าแห่งภาพพิมพ์
ก็ก็ก็เมื่อก่อนอย่างที่ที่ไปเรียนที่กรุงเทพผมผมไปเรียนช้ากว่าพี่หน่องตอนนั้นพี่หน่องเขาจบ
ค่ะ
บูรพาแล้ว
ค่ะ
ผมไปเรียนที่ จริงๆแล้วผมไปเรียนอ่าเหมือนกับ ผมไปเรียนคลองหกรุ่นแรก
อ่า
รุ่นเดียวกับพี่ทรงเดชใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะค่ะ
แต่พี่ทรงเดชเขาเขาก็เป็นรุ่นน้องที่เทคโนอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วก็แต่ผมไปเรียนสายครู
ค่ะ
แล้วก็สายครูเนี่ยปีปีแรกเขาไปฝากที่พ่อช่างก่อนปีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปเรียนที่คลองหกไปในปีที่สองเพราะว่าห้องภาพพิมพ์ยังไม่เสร็จตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ อือหือ
ก็สายครูก็จะไปไปช้ากว่าสายตรงสายตรงเขาจะไปก่อนปีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่ผมเรียนที่พ่อช่างเนี่ยเนื่องจากว่า ห้องห้องภาพพิมพ์เนี่ยมีคนใช้เยอะเด็กเขาก็ใช้กัน
อืม ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย มามีมันมีเทคนิคไหนที่เราไม่ต้องไปที่ มหาลัย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะผมก็มาคิดดูว่าเออมีมีภาพพิมพ์แกะไม้นี่แหละวูดคัตนี่แหละ
อ่าอ่า
นะฮะก็ ก็ทำภาพพิมพ์ woodcut เพราะว่าผมพักอยู่แถววัดวิเศษการใกล้ๆศิริราช
ค่ะ
แล้วนั่งเรือด่วนไปใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตอนนั้นอาจารย์อัศนีชูอรุณเป็นคนสอนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปหาอาจารย์แล้วก็ ใช้วิธีคือทำงานอยู่ที่ที่บ้านที่ที่พัก
ค่ะ
แล้วก็ถึงเวลาก็เอาไปส่ง
อืม นั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
นะฮะ จุดเริ่มต้นที่ทำภาพพิมพ์นะฮะ
นะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็ พัฒนาไปเรื่อยจนมาเป็นอาจารย์สอนภาพพิมพ์
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็จนอาจารย์ก็ early ออกมาก่อนนะคะ
ใช่ครับ ใช่
และแน่นอนค่ะ พอเราทราบแล้วอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาเยอะ หลายๆคนเนี่ยเขาประทับใจในภาพพิมพ์ของอาจารย์ หลายๆคนเขาตื่นตาตื่นใจว่าพิมพ์งานเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
วันนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะไหนๆก็มาถึงสตูดิโอของอาจารย์แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะพาดูสตูดิโอนะคะ
ครับ ใช่ครับ
จะเห็นเทคนิคระดับเทพ บอกว่าเทพของจริงเลยไม่ต้องจุดธูปอัญเชิญเลย
ค่ะ
นะคะจะมี
<laughs>
มีเอามาให้ดูนะคะ แล้วก็เนี่ยภาพผลงานของอาจารย์เยอะมากเลย
ครับ
อันนี้ก็จะมีตั้งแต่ภาพที่เป็นงานจิตรกรรมเป็น painting
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีทั้งภาพพิมพ์เนี่ยดิฉันได้เห็นอย่างเงี้ยแบบเนี้ยที่ดูวอ อ๋อ
ค่ะ
ที่ดูวอเพราะว่าเดินเข้าตอนชอบไปพักที่เชียงรายดูวอค่ะ
ค่ะครับอ่าครับ
แล้วก็จะผ่านเนี่ยแหละค่ะบรรดาขบวนการไก่ทั้งหลายเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่านะคะ เดี๋ยวเราก็มาคุยกันต่อนะคะ เดี๋ยวไงให้อาจารย์เตรียมตัวนะ เดี๋ยวอาจารย์พาโยดู
ได้ครับได้ครับ
ค่ะไปค่ะ
ได้ด้วยความยินดี
เดี๋ยวเราจะมาชมอาจารย์นะคะ สาธิตการพิมพ์ให้ดูนะคะ
Mark เนี่ยทำไมมันมันต้องมีที่จับตรงนี้เห็นไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ทำไมคะอาจารย์
เวลาเวลาเรามือเราเวลาเราพิมพ์งานภาพพิมพ์เนี่ย
ค่ะ
มือเราเปื้อน เราจะต้องจับ
อ๋อ
ที่ตรงนี้เพื่อที่
อ๋อ คือมันถึงต้องมีเผื่อใช่ไหมคะ
คือคือตัวตัวตัวงานต้องสะอาด
ค่ะ
นะเวลามือเราเปื้อนเนี่ย เราจะจับเห็นไหมฮะเราจะจับสองทางนี้
ค่ะค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเรามาวาง mark เห็นไหมฮะ
ค่ะ
มันจะมีที่วาง mark แบบนี้
อืม
เนาะ อ่า เนี่ยฮะ mark เนี่ยมันจะเข้าเข้าทุกครั้งมันจะต้องเข้ามาตำแหน่งเดิมเห็นไหมฮะ
ค่ะ
mark ตัวนี้นะฮะมันจะมี mark ด้านในเห็นไหมฮะลูก
ค่ะ
ไอไอเส้นนี้ต้องเป็นเส้นตรง
ค่ะ
เนาะเส้นนี้เป็นเส้นตรงและไอตัวเนี้ย
ต้องให้ตรงกัน
ต้องก็ให้เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะตรงกันแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เส้นตรงตรงนี้เป็นเส้นตรงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราใช้แท่นพิมพ์ตัวนี้
อ่าหมุน
หมุนหมุนแล้วค่อยให้มันมันทับไว้นะฮะหนีบไว้เนาะ
หมุนทับไปนะคะ
หนีบไว้มันมันดึงไม่ได้ละเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ดึงไม่ได้ละ นะ นะอย่างเงี้ยเราก็เอาขึ้นมาเลย
อ๋อ
นะขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ
เราเราจะเห็นว่าไอเนี่ย ไอตัวไอตัวนี้คือแม่แม่พิมพ์
แม่พิมพ์ค่ะ
ถ้าเรากลิ้งหมึกตรงนี้ใช่ไหมฮะกลิ้งตรงนี้เนาะ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เรากลิ้งตรงนี้
น้ำหนักในในในการกดมันก็มีผลต่อรูปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ เรากลิ้งตรงนี้นะฮะเนี่ยสมมติว่าเรากลิ้งเรากลิ้งอย่างนี้นะฮะ
อ่า อ่าแล้วก็
เราเรากลิ้งทับไปเรื่อยๆแล้ว
ทับลงไป ค่ะ
ให้มันสมบูรณ์เนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ เอามาวางทีนี้การวางตัวนี้มีมีส่วนสำคัญอันนี้อันนี้ขั้นตอนที่ว่าพิมพ์มือแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า ก็จะต้องมาให้ตรงกับที่มาร์กไว้
เราอันนี้อันนี้ก็คือ mark ของแม่พิมพ์มันจะมี mark ของกระดาษเมื่อกี้เราจะเห็นว่า
ค่ะ
mark ของกระดาษ
ค่ะ
อันนี้ mark ของแม่พิมพ์
ค่ะ
เราก็เข้าไปตรงนี้
อ่า
นะ
ค่ะ
ต้องต้องเห็นนะฮะ
อ่าน้องบนไผ่เนาะ
นะขยับอย่างนี้ มันไปไหนไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนาะ แล้วเราก็ปล่อยมันลงมา
ทับลงมา
นะฮะพอปล่อยลงมาเราก็ใช้ตัวนี้ถู
ค่ะกรวดมันใช่ไหมคะ
รับบิ้ง
ค่ะวิ่งมัน
ให้ให้ให้สี
ค่ะ
ให้สีที่ที่อยู่ข้างล่างมาติดบนงานนะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยฮะ แล้ว ที่ถูมือก็อาจจะมีหลายตัวเนาะ
อ่า
เราเราก็อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ตัวไหน
ค่ะ
ยังไงเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราก็ถู พอถูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เปิดขึ้นมาดู
อ่า
ถ้าเราเราพอใจแล้วเราก็โอเค
โอเคอันนี้คือมือ
เรา อันนี้คือมือแต่ถ้าพิมพ์แท่นก็เหมือนกันถ้าพิมพ์แท่นในลักษณะแบบนี้อย่างเงี้ยนะฮะสมมติว่าผมอันนี้หมดหมดแล้วผม
ค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ผมพิมพ์แท่นอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้ากลิ้งแล้วเราพิมพ์แท่นเราก็ แล้วก็หมุน
ผ้ารองแล้วก็หมุน
หมุนอย่างนี้
เหมือนปลาหมึกใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนบดปลาหมึก นะฮะแล้วก็หมุนอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
พอหมุนหมุนเสร็จ นะอันนี้ก็อันนี้ได้สองทางนะ
อ่า อ่า
ว่าวิธีว่าอันนี้พิมพ์แท่นก็ตั้งตั้งเหมือนกันนะฮะตั้งเหมือนกันแล้วเราก็เปิดอย่างนี้นะฮะ
แผ่นที่ก็มี ค่ะ อืม นี
ใช่ไหมฮะอย่างนี้นะฮะ
่ ค่ะอ่า
เห็นไหมฮะ
ก็จะได้ติดมาแล้ว
ได้ติดมาแล้วอย่างนี้ฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะอันนี้คือคือการการทำงานภาพพิมพ์
ค่ะ
ที่ ที่บอกเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นเทคนิคที่ ที่เราต้องเข้าใจเรื่องของการวาง mark
ค่ะ
นะฮะ
อันไหนก่อนอันไหนหลังหลังอ่า
อันไหนก่อนอันไหนหลัง แล้วก็เวลาเรา เราทำงานเนี่ย
อ่าฮะ
เราอาจจะมีสเก็ตก่อนก็ได้หรือว่า
ค่ะ
บางศิลปินรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่ค่อยมีสเก็ต
อ่าสดเลย
สดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่แต่ขั้นตอนเป็นวิธีแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ภาพพิมพ์ woodcut เนี่ย มันมีสองแบบ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์ท่านอาจารย์ประหยัดทำเนี่ยท่านอาจจะแยกแม่พิมพ์
ค่ะ อ่าฮะ
นะแยกแม่พิมพ์ก็อาจจะมีหนึ่งสองสามสี่
สามสีใช่ค่ะ
ถ้าสี่แม่พิมพ์ก็สี่สี
ค่ะ
นะครับก็อาจจะทับซ้อนกันแต่ของไอ้กรรมวิธีตัวนี้ของผมเนี่ยมันใช้แม่พิมพ์เดียว
ค่ะ อันนี้แหละอาจารย์แม่พิมพ์เดียวนี่พลาดไม่ได้เลยอ่ะ
ใช้แม่พิมพ์เดียวแล้วแกะทิ้งไปเรื่อยๆ แกะทิ้งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นไอ้แม่พิมพ์เดียวเนี่ย เราตั้งเท่าไหร่เราจะได้เท่านั้นถามว่าตั้งเป็นร้อยได้ไหมก็ได้
อือฮึ ค่ะ
แต่ทุกสีมันใช้เวลาเท่ากันแต่ละหนึ่งแผ่นเพราะงั้นถ้าเราทำอย่างผมอายุเยอะแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมพิมพ์สิบตอนนี้พิมพ์สิบนะฮะสิบนี่ก็หมดไปวันหนึ่งในการพิมพ์สีเพราะงั้นถ้าถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเนี่ยก็คูณสิบเข้าไปใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
มันต้องอาจใช้เวลาสองสามวันพิมพ์หนึ่งสีแล้วเราจะเบื่อมากในเห็นสีเหลืองหนึ่งสองวันสามวันนะครับ
กว่าจะ เราเรา เห็นแต่เหลืองใช่ไหมอาจารย์
เห็นแต่เหลืองอย่างเดียวเงี้ยเพราะงั้นผมผมมองว่าไอ้ตัวนี้อยู่ที่ตัวศิลปินนะเลือกที่จะทำงานยังไง
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
นี่
หลังจากที่เราได้เห็นเทคนิคในการพิมพ์ของอาจารย์แล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเทคนิคในการใช้สีในการพิมพ์ของอาจารย์กันดีกว่านะคะ บอกเลยว่าเคล็ดลับจริงๆค่ะ
เวลาเราใช้สีออฟเซ็ตเป็นตัวกลางเนี่ยเราก็เอาสีน้ำมันตัวนี้เป็นตัวผสม
ค่ะ อ๋อแต่ว่าคือหมายแค่ว่าเบสมันเนี่ยให้เป็นสีออฟเซ็ตถูกไหมคะ
ไม่ถึง ใช่ครับ เป็นสีออฟเซ็ตเพราะว่ามันเวลาเราตีลูกกลิ้งเนี่ยมันจะมีความเหนียว
อ่าฮะอ่าฮะ
สมัยก่อนเนี่ย เราเวลาเราเรียนสมัยก่อนอาจารย์ไม่ได้บอกวิธีตัวนี้ผมคิดค้นด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่เขาใช้แต่สีออฟเซ็ตอย่างเดียว
ค่ะ
เวลาสีออฟเซ็ตถ้ามันข้นเนี่ยคุณโย เขาจะเอา linseed เป็นตัวละลาย
อ่าอ่าค่ะ
หรือว่า compound เป็นตัวละลายให้ให้ให้มันให้มันมันมันไม่ข้นเกินไปใช่ไหมฮะแล้วก็ตี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าใช้ linseed ส่วนใหญ่เรานักศึกษาเราใช้ linseed
ค่ะ
พอเราใช้ linseed เราตีตีเพื่อที่จะให้มันเหลวหน่อย
ค่ะ
แต่ปัญหาของ linseed ก็คือว่า เวลาเราพิมพ์ไปนานๆเนี่ย มันจะแยกตัวโดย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 เราไม่รู้ตัวเหมือนกัน
อืม ค่ะค่ะ
เวลาเราพิมพ์ตอนแรกมันไม่เป็นนะ
ค่ะ
แต่พอนานไปไอไอ linseed มันจะเยิ้มออกมาด้านนอก
อืมค่ะมันจะเปิดไปขอบ
มันจะทำให้ขอบตรงนี้เหลืองนิดๆใช่ไหมฮะถ้าเหลืองนิดๆแสดงว่าตัวนั้นผสม
ค่ะ
linseed
อืมวิธีการดูใช่ไหมคะ
อ่าวิธีกันดูแต่อ่าคุณโยจะเห็นว่าตอนหลังผมไม่ใช้ linseed เป็นตัวผสม
ค่ะ
เพราะว่าผมใช้น้ำมันอ่าผมผมใช้สีออฟเซ็ตเนี่ยเออไม่ใช่สีออฟเซ็ตสีน้ำมันที่ painting เนี่ย
ค่ะ สีน้ำมันค่ะ
เอาไปผสมกับออฟเซ็ต
ค่ะ
พอเราผสมเราตีนะมันเหลวไปโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ ค่ะอ๋อ
นะฮะมันก็เป็นเนื้อสีเหมือนกัน
ค่ะ
งั้นมันจะไม่ เราจะไม่เห็นมีขอบเหลืองเลย
ค่ะอันนี้นี่คือแบบเทคนิคใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เป็นเทคนิคครับ
ถ้าเกิดว่ามีใครแบบว่าเอางานอาจารย์ไปก๊อปแล้วเหลืองมาอันนี้ผิดละ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ดูรู้เลย
แล้วก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าอย่างอย่างไอไอตัวเนี้ยมันให้ กลุ่มสีของสีน้ำมัน painting เนี่ยฮะสีเกรด
ค่ะ
artist อะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีกลุ่มสีเยอะ
อือฮึ
มันไม่เหมือนออฟเซ็ตมันมีมันมีไม่กี่สีนะ
ค่ะ
แต่ไอตัวนี้กลุ่มสีเยอะมากเราอยากได้สีอะไรเราก็สามารถใส่แต่นะ
เราก็สามารถหาได้
เพราะงั้นเราจะเห็นว่าสีพวกนี้มันเหมือนสี painting เลยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าอันนี้มันจะมีเรื่องของไก่มีอันนี้ก็มีนกยูงนะเห็นไหมฮะ
อ่า ค่ะอาจารย์คะมี เอฟ ซี ถามมาว่าทำไมอาจารย์ถึงชอบชอบทำไก่คะ
อ่าจริงๆแล้วเริ่มจากการที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูงานชิ้นที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของไก่เนี่ยนะฮะ
อ่า อ่าค่ะ
มันเริ่มจากการที่ลูกชายผม อ่า เริ่มจากการที่ผมสเก็ตงานครั้งแรกเนี่ยสเก็ตที่โรงพยาบาลนะฮะเพราะว่าแฟนผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าคลอดลูกชายผมซึ่งลูกชายผมตอนนี้ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ค่ะ
นะฮะก็เขาคลอดที่โรงพยาบาลแล้วก็ผมเนี่ยนั่งสเก็ตงานอยู่
ค่ะ
แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าผมเขียนภาพเหมือนแม่กำลังอุ้มลูกหรืออะไรพวกนี้มันไม่ใช่งานผมไงงานผมเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็นั่งคิดอยู่นานเลยกำลังนั่งสเก็ตอะไรพวกนี้ฮะก็คิดว่าเอ๊ะแฟนผมเกิดปีไก่โอ้แม่ไก่มีลูกเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นที่มาของงานชิ้นแรกเลยนะฮะที่เป็นเริ่มไก่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นเป็นแม่ไก่ที่มีลูกแล้วก็คาบดอกไม้คาบอะไรพวกนี้ฮะเป็นผมก็คิดถึงเรื่องของการผู้หญิง
ค่ะ
ทุกคนเวลามีลูกเขาก็เกิดความหวังดีใช่ไหมฮะ
อ่าเหมือนแม่ไก่
ก็ ก็แม่ไก่ก็คาบดอกไม้เพื่อที่จะให้สิ่งดีๆกับลูกอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็บรรยากาศก็เต็มไปด้วยดอกไม้นะฮะก็เป็น
ค่ะ
อ่าเป็นเหมือนกับบรรยากาศของความหวังดี
ค่ะ
ผมคิดว่าแม่อันนี้หมายถึงตัวแทนของแม่ทุกคนเลยนะ
ค่ะ
ที่มีลูกก็คงคิดแบบนี้
ค่ะ
ก็ก็เป็นที่มาของไก่นะฮะ
ค่ะ
ตอนหลังเขาเขาเริ่มเขาเริ่มที่จะหยอกล้อกับพ่อแม่ได้ก็กลายเริ่มเป็นว่า
ค่ะ
อ่าไก่ก็เริ่มสนขึ้นแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นครอบครัวกลายเป็นเรื่องของครอบครัวไปนะฮะ
อ่า ครอบครัวไก่ ค่ะ
มันก็เป็นที่มาของการทำงานเนาะ
ค่ะแล้วนกยุงอะคะอาจารย์
นกยูงเนี่ยจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมทำงานชุดแรกเนี่ยฮะ ชุดแรกคุณโยจะเห็นว่าชุดโน้นน่ะที่ที่ที่มันเป็นลายผ้า
อ่าอ่า ค่ะ
ชุดแรกผมได้แรงบันดาลใจจากเรื่องผ้าก่อน
อ๋อค่ะ
พอทำงานเรื่องผ้าเนี่ยตอนหลังเราเราก็ก็เห็นว่าไอ้ไอ้ลายที่อยู่บนผ้าเนี่ยมันจะเป็นลายเป็น pattern ใช่ไหมฮะ
อือหือ
มันจะเป็นลายง่ายๆอันนี้คือเป็น
ค่ะ
concept ที่เราผมทำงานที่มันเหมือนลายง่ายๆ
ค่ะ
เพราะว่าผ้าเนี่ยมันถูกยกเหมือนมันเหมือนการทอใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันยกหนึ่งยกสองอะไรพวกนี้ฮะมันมันทำให้
ค่ะ
เขาตัดทอนมันถูกตัดทอนโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ไอ้ไอ้ที่เราตัดทอน รูปทรงเนี่ย มันก็เหมือนกับพวกการทำผ้าการทอผ้าก็ เวลาไก่เขาก็จะถูกตัดทอนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัดทอนรูปทรง
อ่าฮะ
อ่าม้าก็ถูกตัดทอนรูปทรง
ค่ะ
งั้นการตัดทอนอาจจะเกิดด้วยว่าวิธีการที่ยกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
และผมพอตอนหลังเราไปศึกษาเรื่องผ้าเนี่ย ทีแรกเราผมว่าเป็นผ้ารวมๆตอนหลังผมก็คิดว่าเอ๊ะ เราต้องศึกษาผ้าเฉพาะล้านนา ว่ามันมีที่มาอย่างไงความเชื่ออะไร
ลายนกยูง
ผมก็ไป ไปเก็บข้อมูลเรื่องผ้าของล้านนานะไปถึงน่านไปถึงอะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปถึงลากมันไปไปเราบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นวัฒนธรรมที่เข้ามาไปผมไปถึงหลวงพระบางเลยนะไปถึงนู่นเลยนะไปเก็บข้อมูลเรื่องผ้า
ค่ะ
แล้วก็พอพอเราเก็บข้อมูลเรื่องผ้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปงานงานวัดเนี่ยมันมันไม่มีเรื่องของธุรกิจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็เวลาเขาจะทอผ้าเนี่ยเขาก็จะมีปีเกิดเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะสมมติว่าเขามีงานบุญเนี่ยเขาก็จะมีปีเกิดเขาคนที่ทอเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ
อ่าเพราะงั้น มันก็เกี่ยวกับเรื่องปีเกิด
ค่ะ
เรื่องของความเชื่อของเป็นวิถีชีวิต
ค่ะ
พอตอนหลังก็ อย่างอย่าง สีที่เอามาใช้ก็เป็นสีย้อมจากธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็ไปไปดูว่าวิถีชีวิตต่างๆเวลาผมก็ไปศึกษาเรื่องของจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
มันก็มีเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังเข้ามาเกี่ยวข้อง นะจะมีเห็นว่ามีงานบางชิ้นที่เป็น วัดภูมินทร์ที่ผมเอามาใช้นะฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องวัดภูมินทร์จะมีมีรูปหนึ่งที่มีผู้หญิงทอผ้าด้วยใช่ไหมฮะผมก็เอาได้
ค่ะ
concept ตรงนั้นมาแล้วก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วจิตรกรรมฝาผนัง แล้วก็เรื่องของผ้าทอเรื่องมันเป็นวิถีชีวิตแล้วมันอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ผมก็ไปศึกษาเรื่องของจิตรกรรมฝาผนังด้วย
ค่ะ
นะฮะมันก็เลยมีเป็นที่มาของงาน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นะฮะแล้วนกยูงเนี่ยผมคิดว่านกยูงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่มันอยู่ใน งานจิตรกรรมฝาผนัง
ค่ะ
เราจะเห็นว่าอย่างวัดภูมินทร์ก็มีมุมที่ศิลปินชอบเขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่มีนกยูง
นกยูง
แล้วก็มีไก่ฟ้ามีมีไก่ นั่นคือวิถีชีวิตที่ศิลปินเห็น
ค่ะ
เห็นประจำในตอนนั้นผมคิดว่าสมัยนั้นอ่ะมันนกยูงก็คงเดินอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอพอผมมาอยู่ที่นี่ผมก็บอกเฮ้ยถ้ามันหลุดมาเป็นตัวได้ก็น่าจะดีใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ผมก็เลยหานกยูงมาเลี้ยง
ค่ะ
หาไก่มาเลี้ยงคือไก่แทนที่มันจะอยู่ในเฟรมอยู่ในจินตนาการ
ก็เลยได้เห็นไก่จริงๆอย่างนี้
เราก็เห็นไก่จริงๆแล้วก็เป็นกลายเป็นครอบครัวใหญ่ไปเลยครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ <laughs> อ๋ออย่างนี้นี่เอง
หลังจากที่ได้ทราบเทคนิคและที่มาของเหล่าบรรดาน้องไก่ทั้งหลายรวมถึงน้องนกยูงแล้ว ต้องบอกเลยว่าอิ่มเอมใจกับผลงานของอาจารย์ ยิ่งทำให้ดูผลงานของอาจารย์สนุกมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆอาจารย์
ครับ <laughs>
ครึ่งวันไม่พอมันต้องมาทั้งวัน
ต้องต้องมาอีกครับนะฮะนะฮะ
ใช่ใช่เพราะว่าแค่แบบว่านะแค่แบบตรงในส่วนของตรงภาพพิมพ์มาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เอาการแค่ได้เห็นงานของอาจารย์แต่ละชิ้นนะมันก็สุดยอดแล้วและที่สำคัญพอมาอยู่ตรงนี้เป็นห้องทำงานสำหรับในงาน
ครับ
painting อีกนะคะแต่มากกว่านั้นไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะในครั้งหน้าสัญญาเลยอาจารย์ว่าจะต้องสอนโย
ครับ ครับ สอนแน่นอนครับคุณโยครับ
อ่าโยจะมาแต่เช้าตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาเรียนนะคะ
ครับ ครับ
ทำภาพพิมพ์วูดคัตอยู่ไม่อยู่ได้อาจารย์แล้ว
ต้องอยู่ทั้งวันนะฮะต้องอยู่
อยู่ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยค่ะวันนี้ได้จองไว้ให้นอนไม่ได้ก็กางเต็นท์อยู่แถวนี้ค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับมีห้องนอนฮะมีห้องนอนเตรียมไว้ครับครับผมครับ
อ่า นี่ นี่เลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในครั้งหน้านะคะสำหรับแฟนคลับนะคะของอาจารย์นะคะห้ามพลาดค่ะต้องติดตามโยมาที่นี่นะคะเพราะว่าโยจะมาเรียนจนเสร็จเลยค่ะ
ครับ
นะคะงั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะ
ครับ ไม่เสร็จไม่เลิกนะ <laughs> ครับผมครับ
ไม่เสร็จไม่เลิกไม่เสร็จไม่เลิกนะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอขอบคุณสีอาร์ติสติก ไฮบริดอาร์ตคอลเลกเตอร์ หลอดไฟคุณภาพหลอดไฟลิช แอล อี ดี บริษัทอเรโฮมบิลเดอร์จำกัด อาราตีคอร์ปอเรชั่น โรงแรมดูวอ ยาติกาบูติกเชียงดาว และสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย